มาออกแล้ว ขณะนี้ บัลลังก์ราชันเป็นตัวนำคู่กับอิสรภาพ ไปซี่ขณะนี้บัลลังก์ราชันเป็นตัวนำคู่กับอิสรภาพขวัญใจชัยวงศ์เป็นตัวที่3ถัดไปเป็นภูสิงห์ ไป3ขณะนี้บัลลังก์ราชันเป็นตัวนำคู่กับอิสรภาพภูสิงห์เป็นตัวที่3แล้ว ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ บัลลังก์ราชันเป็นตัวนำคู่กับอิสรภาพภูสิงห์เป็นตัวที่3ขณะนี้อิสรภาพเลื่อนเข้ามาเป็นตัวนำแล้ว ภูสิงห์เป็นตัวนำขณะนี้ อิสรภาพเป็นตัวนำบัลลังก์ราชันเป็นตัวที่2ภูสิงห์เป็นตัวที่3อิสรภาพเป็นตัวนำบัลลังก์ราชันเป็นตัวที่2ภูสิงห์ที่3ผลการแข่งในเที่ยวที่8อิสรภาพหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง 0.59.32 วินาที บัลลังก์ราชันหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง 0.59.84 วินาที ภูสิงห์หมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 0.05 วินาที